วันนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับการพักชำระหนี้จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส ได้ออกมาตรการธอสรวมใจสร้างชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายระยะเวลาให้ความช่วยเหลือ เจ็ด มาตรการ ลดภาระให้ลูกค้าทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยสำหรับกลุ่มลูกค้ารายย่อย ซึ่งเป็นลูกค้าเดิมที่อยู่ในมาตรการสำหรับมาตรการที่ เก้า มาตรการที่ สิบ มาตรการที่ สิบเอ็ด และมาตรการที่ สิบเอ็ด New Entry ลดเงินงวดผ่อนชำระ ตัดต้นตัดดอก เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินงวดปัจจุบัน และมาตรการที่ สิบสาม พักชำระเงินต้น และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน มาตรการที่ สิบสี่ พักชำระเงินต้น และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน พร้อมลดดอกเบี้ยลงเหลือ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา โดยจะมีระยะเวลาให้ความช่วยเหลือตั้งแต่เดือนสิงหาคม จนถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนช่องทางการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มลูกค้ารายย่อย ซึ่งเป็นลูกค้าเดิมที่อยู่ในมาตรการ ก็คือ หนึ่ง Mobile Application จี เอช บี All และ สอง ไลน์ จี เอช บี Buddy และ สาม เว็บไซต์ธนาคารที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถัดมาสำหรับกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการสินเชื่อแฟลต ซึ่งเป็นลูกค้าเดิมที่อยู่ในมาตรการ และลูกค้าที่ไม่เคยเข้ามาตรการ และได้รับผลกระทบ เป็นมาตรการที่ สิบสอง จะลดเงินงวดผ่อนชำระเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินงวดปัจจุบัน พักชำระหนี้หากได้รับผลกระทบรุนแรง และสถานะบัญชีต้องไม่เป็น เอ็น พี แอล ณ วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีระยะเวลาให้ความช่วยเหลือตั้งแต่เดือนมิถุนายน ถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการธอสรวมใจสร้างชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟส สอง ซึ่งจะขยายระยะเวลาความช่วยเหลือจนถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านผ่านหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้ โดยระบุหมายเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วกดตรวจสอบ ซึ่งทั้งนี้กรุณาเตรียมเอกสารที่ได้รับผลกระทบต่ออาชีพหรือรายได้เป็นรูปภาพ ดอท เจ พี จี ขนาดไม่เกิน สอง เมก เช่น หลักฐานรายได้หรือหนังสือรับรองจากหน่วยงานต้นสังกัดหรือนายจ้างว่าถูกลดวันหรือเวลาหรือเงินเดือนหรือค่าจ้างหรือเลิกจ้างหรือภาพถ่ายกิจการอื่นๆเป็นต้นและสำหรับโครงการบ้านล้านหลังสำหรับผู้ที่สนใจ ซึ่งจะมีกำหนดระยะเวลายื่นคำขอกู้ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม และสิ้นสุดระยะเวลาทำนิติกรรม เมื่อธนาคารให้สินเชื่อเต็มกรอบวงเงินของโครงการ ซึ่งทั้งนี้จะไม่เกินวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐทำให้ประชาชน โดยเป็นสินเชื่อตามนโยบายรัฐ โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์สงวนสิทธิ์ในการกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดโครงการก่อนกำหนด หากธนาคารให้สินเชื่อเต็มวงเงินของโครงการแล้ว ซึ่งทั้งนี้สำหรับสินเชื่อโครงการบ้านล้านหลัง จะมีวัตถุประสงค์การยื่นกู้ คือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุด หรือเพื่อปลูกสร้างอาคาร หรือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคาร หรือเพื่อซื้ออุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัย พร้อมกับวัตถุประสงค์ซื้อที่ดินพร้อมอาคาร หรือห้องชุด โดยจะมีหมายเหตุนิยามคำว่าอาคารนั้น หมายถึงบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ และอาคารพาณิชย์เพื่อที่อยู่อาศัย ยกเว้นบ้านเช่า และแฟลต ซึ่งจะมีวงเงินและระยะเวลาการผ่อน ก็คือจะให้วงเงินกู้สูงสุดต่อราย ต่อหลักประกันไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสนบาท โดยราคาตามสัญญาจะซื้อจะขาย และหรือราคาก่อสร้างอาคารไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสนบาท และระยะเวลาการกู้ไม่น้อยกว่า เจ็ด ปี และไม่เกิน สี่สิบ ปี โดยอายุผู้กู้รวมกับระยะเวลาที่ขอกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี โดยในส่วนของอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนั้น กรณีรายได้ต่อเดือนต่อคนไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท ปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้า อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถัดมาปีที่หกจนตลอดอายุสัญญากู้เงิน สำหรับรายย่อยคือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สวัสดิการหักเงินเดือน เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกรณีซื้ออุปกรณ์ก็คือ เอ็ม อาร์ อาร์ และกรณีรายได้ต่อเดือนต่อคนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาท อัตราดอกเบี้ย สาม ปีแรก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หลังจากนั้น ปีที่ สี่ จนถึงตลอดอายุสัญญากู้เงิน สำหรับรายย่อยคือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สวัสดิการหักเงินเดือน เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และวัตถุประสงค์กู้ซื้ออุปกรณ์ ปีที่ หนึ่ง จนถึงตลอดอายุสัญญากู้เงิน คืออัตรา เอ็ม อาร์ อาร์ และในส่วนของค่าธรรมเนียมนั้น กรณีรายได้ต่อเดือนต่อคนไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท จะได้รับสิทธิ์ฟรีค่าธรรมเนียม คือค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ ค่าประเมินราคาหลักประกัน ค่าจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง ส่วนกรณีรายได้ต่อเดือนต่อคนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาท จะคิดค่าธรรมเนียมต่างๆ จัดเก็บตามระเบียบปฏิบัติงานสินเชื่อ โดยในส่วนของคุณสมบัติและเอกสารที่ใช้การสมัครนั้น ผู้กู้จะต้องเป็นประชาชนทั่วไปที่มีความต้องการมีที่อยู่อาศัยของตนเอง ในราคาซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อหน่วย โดยมุ่งเน้นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ กลุ่มคนวัยทำงาน หรือประชาชนที่กำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัว รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุ โดยเอกสารที่จะใช้ในการประกอบการขอสินเชื่อ กรณีบุคคลธรรมดา จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรข้าราชการ และทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สำเนาทะเบียนสมรสหรือใบหย่า สำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุล สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรส ถัดมาเอกสารทางการเงิน สำหรับพนักงานประจำจะต้องมีใบรับรองเงินเดือน หนังสือผ่านสิทธิสวัสดิการ สลิปเงินเดือนหรือหลักฐานการรับเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน สำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง หก เดือน กรณีอาชีพประจำ ส่วนผู้ประกอบอาชีพอิสระ ต้องมีสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง สิบสอง เดือน หลักฐานการแสดงฐานะการเงินอื่นๆ พร้อมเอกสารฉบับจริง สำเนาทะเบียนการค้า ทะเบียนบริษัท ห้างหุ้นส่วน หลักฐานการเสียภาษีเงินได้ รูปถ่ายกิจการ สำเนาใบประกอบวิชาชีพ และเอกสารหลักประกัน คือสำเนาสัญญาจะซื้อจะขาย สัญญาวางมัดจำ สัญญาเช่าซื้อการเคหะ และหนังสือรับรองยอดคงเหลือ หลักฐานการเป็นเจ้าของอาคาร สำเนาหนังสือสัญญาขายที่ดินฉบับกรมที่ดิน สำเนาโฉนดที่ดิน นสสามก หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด อชสองทุกหน้า ใบอนุญาตปลูกสร้างหรือต่อเติม แบบแปลน ใบประมาณการปลูกสร้าง สัญญาว่าจ้างก่อสร้าง โดยหมายเหตุธนาคารอาคารสงเคราะห์ขอสงวนสิทธิ์ในการขอเอกสารต่างๆของผู้กู้เพิ่มเติม เพื่อใช้ประกอบพิจารณาการให้สินเชื่อของธนาคารค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ